นอกจากบทบาทศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องหมวกอีกใบของแม่เม้า สุดา ชื่นบาน ยังเป็นฝ่ายบริหารและกิจกรรมของสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะซึ่งมีความมุ่งมั่นให้การช่วยเหลือศิลปินนักร้องนักดนตรีมาตลอดนะคะสิ่งที่ทำอย่างเป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งคือการสนับสนุนการแสดงดนตรีเปิดหมวกหารายได้ค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้แม่เมาโพสต์รำลึกถึงเรื่องนี้ค่ะพูดถึงผู้มีส่วนร่วมสำคัญและบอกว่ามีจุดเริ่มมาจากโควิด -19 นะคะทำให้นักร้องนักดนตรีตกงานสถานที่ที่เล่นก็มีไปทั้งรถไฟฟ้า BTS ห้างสรรพสินค้าและอีกหลายที่รวมถึงเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะแล้วก็ตลาดสดธนบุรีซึ่ง2ที่หลังนี้เล่นเป็นประจำทุกวันนะคะ โดยแม่เมาค่ะโพสต์ขอบคุณทุกๆสถานที่ที่ให้แสดงโดยไม่ต้องมีบัตรวณิพกหรือว่าบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถซึ่งจะต้องไปขอเข้ารับการทดสอบและจดแจ้งได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกรุงเทพซึ่งแม่เมาบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจของสมาคมดนตรีนะคะที่ได้ทำให้นักดนตรีมีที่ลงและเราก็แน่ใจว่านักร้องนักดนตรีของเราทุกคนร้องเพลงเป็นเล่นดนตรีได้ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ได้ทำให้นักร้องนักดนตรีเปิดหมวกมีคุณค่าค่ะ